วันนี้ใน How Do You Do It วิธีที่เขาผลิตเสื้อชนิดพิเศษที่ใช้ในการผจญความร้อนอุณหภูมิหลอมละลายในโรงหลอมเหล็ก วิธีที่เขาสร้างเกาะโดยทำให้ทะเลเป็นแผ่นดินขึ้นมาได้ และเขาทำองุ่นแดงและองุ่นขาวให้เป็นแชมเปญในโรงผลิตไวน์ที่สุดยอดแห่งหนึ่งของโลก เราจะพาคุณไปดู ว่าเขาทำได้ยังไง ความร้อนในเตาหลอมเหล็กที่มีเนื้อเหล็กเดือดพล่านอยู่ถึง 6,500 ตัน มีอุณหภูมิสูงกว่า 1,000 องศาเซลเซียส ถ้าที่นี่เป็นที่ทำงานประจำของคุณแล้วก็คุณคงจำเป็นต้องใส่ชุดพิเศษที่ป้องกันความร้อนสูงได้ดี และพวกเขาทำได้ยังไง ไฟ เราใช้เปลวไฟมาตั้งแต่ยุคก่อนเกิดอารยธรรม และแม้มาถึงยุคเทคโนโลยีปัจจุบัน เปลวไฟก็ยังคงเป็นพลังที่สร้างความหายนะที่น่ากลัว เพียงแค่ประกายจากกระแสไฟฟ้าก็จะทำให้เสื้อผ้าฝ้ายธรรมดาธรรมดาลุกเป็นเปลวไฟที่น่ากลัวขึ้นมาได้ ประกายไฟเป็นแค่จุดเริ่มต้นของเปลวเพลิงเท่านั้น แต่เสื้อผ้าฝ้ายที่กำลังเผาไหม้ต่างหากที่อาจฆ่าคุณได้ ทุกปีมีคนอเมริกันเป็นล้านบาดเจ็บจากแผลไฟลวก ราว 6,000 คนเสียชีวิต แต่ถ้าคุณได้ใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสม ก็จะไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต ที่บริษัทเวสเท็กซ์ในชิคาโกรัฐอิลลินอยส์ ได้ผลิตผ้าที่เป็นฉนวนกันความร้อนมานานกว่า 50 ปีแล้ว โดยเขาเอาผ้าฝ้ายธรรมดามาเปลี่ยนให้เป็นเนื้อผ้าที่แข็งแรงไม่ติดไฟซึ่งจะป้องกันคนสวมใส่จากเปลวไฟประกายไฟและลูกไฟฟ้าที่พวยพุ่งออกมาได้ ฝ้ายเหมาะที่จะนำมาทำเสื้อผ้าเพราะเบาใส่สบายและเย็น แต่ปัญหาของฝ้ายก็คือจะลุกเป็นไฟได้ที่อุณหภูมิแค่ 407 องศาเซลเซียสเท่านั้น ประกายไฟที่พุ่งออกมาอาจมีอุณหภูมิสูงถึง 19,000 องศาเซลเซียสซึ่งเป็น3 เท่าของอุณหภูมิบนผิวดวงอาทิตย์ หากจะป้องกันเปลวไฟเหล่านั้นคงต้องใส่เสื้อที่มีคุณสมบัติมากกว่าดูสวยเก๋ วิธีแก้ปัญหาก็คือนำเอาสารที่ทำให้เกิดเปลวไฟช้าลงสอดใส่เข้าไปในทุกๆโมเลกุลของใยฝ้าย ซึ่งมีชื่อว่า เตตราคิสฟอสโฟเนียมคลอไรด์หรือที่รู้จักกันดี THPC THPC จะมีปฏิกิริยาที่อุณหภูมิสูงแล้วเปลี่ยนใยฝ้ายให้เป็นถ่านที่ไม่ติดไฟดังนั้นใยฝ้ายสีส้มเปลี่ยนเป็นสีดำแต่ไม่ลุกเป็นไฟ เราใช้ THPC มาก่อนในการผลิตเสื้อกันความร้อนในอุตสาหกรรมหลอมเหล็กในช่วงปี 60 ในปัจจุบัน THPC ยังถูกนำมาใช้ในชุดโซฟาและเตียงนอนของคุณด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้บ้านของคุณไหม้ไฟไปทั้งหลังผ้าพิเศษนี้ทำขึ้นเป็นสีอะไรก็ได้แต่จะต้องเป็นสีที่ดูเตะตาและตัดเย็บออกมาเป็นเสื้อที่เห็นชัดสะดุดตามันจะดูเหมือนเสื้อผ้าทั่วไปที่เป็นสีส้มสะท้อนแสงแต่จะแข็งแรงพอที่จะรับมือกับลูกไฟที่พวยพุ่งออกมาเท่าความร้อนของดวงอาทิตย์ได้ บนเสื้อผ้าธรรมดาไฟจะลุกลามอย่างรวดเร็ว โดยที่ผู้สวมใส่แทบจะไม่มีโอกาสป้องกันตัวจากการบาดเจ็บที่ไฟลวกได้แต่เนื้อผ้าที่ออกแบบพิเศษเคลือบด้วยสาร THPC ที่กันไฟนี้จะไม่เป็นถ่านและหยุดเผาไม่ให้ไฟลุกลามต่อไปซึ่งเป็นวิธีที่ป้องกันที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับผู้ที่ทำงานเสี่ยงอันตรายเช่นการซ่อมสายไฟฟ้า แต่ถ้าคุณทำงานในที่ที่อันตรายมากจริงๆอยู่ตลอดเวลาแล้วล่ะก็ คุณคงต้องมีการป้องกันที่ดีเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เบิร์นส์ฮาร์เบอร์รัฐอินเดียนาที่นี่มีโรงหลอมเหล็กที่ทันสมัยมากที่สุดแห่งหนึ่งในทวีปอเมริกาเหนือซึ่งเป็นของอาร์เซลอร์มิตทัลบริษัทค้าเหล็กที่ใหญ่ที่สุดในโลก โรงงานที่นี่หลอมธาตุเหล็กให้เป็นเหล็กสำหรับอุตสาหกรรมรถยนต์และการก่อสร้าง โดยมีเตาหลอมเหล็กขนาดใหญ่มากถึง2เตา ในเตาทั้งสองนี้ จะมีน้ำเหล็กหลอมที่เดือดพล่านอยู่ถึง 6,000 ตันที่อุณหภูมิสูงกว่า 1,000 เซลเซียส สำหรับคนงานที่นี่แล้วเพียงแค่ใส่เสื้อสีส้มสะท้อนแสงเฉยๆก็จะรู้สึกร้อนเหมือนเดินฝ่ามรสุมเปลวเพลิงโดยใส่เพียงชุดชั้นในเท่านั้น ตัดมาที่ Gentex รัฐเพนซิลเวเนียที่นี่ผลิตผ้าที่จะนำไปตัดเป็นชุดเกราะสำหรับป้องกันความร้อนอุณหภูมิสูงมากๆซึ่งรู้จักกันดีว่าเป็นชุดป้องกันที่สำคัญที่สุด ชุดเกราะชุดนี้จะสวมใส่เมื่อคุณรู้ว่าจะต้องผจญกับสถานการณ์ที่ร้อนมากกันจริงๆสำหรับเสื้อที่จะสามารถสวมป้องกันเหล็กหลอมได้อย่างที่เสื้อชนิดอื่นไม่สามารถทำได้แล้วก็แทนที่เขาจะทอใยฝ้ายเข้าไปในเนื้อผ้าเขาจะทอใยสังเคราะห์ที่กันความร้อนที่เรียกว่าพาราอารามิดซึ่งเป็นใยสังเคราะห์ตัวเดียวกันกับเคฟลาที่ใช้ตัดเสื้อเกราะกันกระสุน แต่เมื่อนำมาเทียบกันแล้วมันยังแข็งแรงกว่าเหล็กถึง5เท่าและมีความหนาแน่นสูง เป็นเครื่องตัดเหล็กได้ ถ้านิ้วมือของคุณเกิดเข้าไปติดอยู่ในเครื่องทอก็จะถูกเฉือนหลุดไปเลย เนื้อผ้าในชั้นนี้จะต้องทนทานต่อน้ำเหล็กที่กระเด็นออกมาได้ ตัวใยสังเคราะห์เองกันความร้อนได้สูงถึง700องศาเซลเซียส แต่กระทะก็กันความร้อนได้โดยไม่หยุดเนื้อที่ทอดอยู่ข้างในให้เป็นอาหารสุก เพื่อป้องกันไม่ให้คนใส่เสื้อกลายเป็นอาหารสุกเสื้อป้องกันพวกนี้ต้องมีผิวที่สะท้อนความร้อนออกไป คุณอาจคิดว่าแผ่นโลหะบางเบาที่คุณใช้ห่อหุ้มอาหารคงไม่สามารถป้องกันได้มากนัก แต่อลูมิเนียมเป็นตัวสะท้อนและเป็นเสื้อสวมใส่ได้อย่างดีเยี่ยม แผ่นอลูมิเนียมบางๆจะถูกแนบติดกับเนื้อผ้าและผ้าชั้นนอกก็จะเสร็จสมบูรณ์ เขาก็จะได้ผ้าที่แข็งแรงสุดยอดมาแต่เขาจะตัดเสื้อที่แข็งแรงสุดยอดได้ถ้าไม่สามารถเย็บตะเข็บที่แข็งแรงพอๆกับส่วนอื่นๆของเสื้อ ถ้าผ้าเย็บได้ธรรมดาเสื้อพวกนี้จะหลุดออกจากกันเมื่อโดนไฟเผา มีทางเดียวที่จะทำให้ตะเข็บแข็งแรงพอก็คือใช้ใยสังเคราะห์อารามิดที่ใช้ทอเนื้อผ้าชั้นนอกขึ้นมา ที่โรงงานตัดเย็บที่ชื่อ Chicago Protective Apparel ผู้จัดการภาคภูมิใจมากกับชุดรักษาชีวิตของเธอ
ตลอดหลายปีที่ผ่านมาฉันไม่เคยเบื่อหน่ายเลย มันสนุกดีที่ได้ดูผ้าชิ้นหนึ่งเปลี่ยนไปเป็นเสื้อให้คนใส่ได้ ฉันชอบคิดว่าเราช่วยป้องกันไม่ให้คนถูกไฟลวก
แม้จะได้ทำการทดสอบมากมายแต่มีทางเดียวที่จะรู้ได้ว่าชุดกันไฟนี้จะใช้การได้จริงหรือไม่ ที่โรงหลอมเหล็กเบิร์นส์ฮาร์เบอร์มีกองไฟประกอบพิธี ชีวิตของริแกนบูลาร์ดขึ้นอยู่กับชุดที่เธอใส่ ข้อผิดพลาดในการตัดเย็บชุดนี้จะทำให้ความร้อนอุณหภูมิสูงถึง 1,000 องศาเซลเซียสเผาเธอเกรียมถึงกระดูก แต่เมื่อใส่ชุดป้องกันถึง2ชั้นเพื่อสู้กับเปลวเพลิงความร้อนและน้ำเหล็กเดือด แม้เธอเดินเข้าไปในไฟก็เหมือนเดินสบายๆอยู่ในสวนสาธารณะ รอตเตอร์ดัมเป็นเมืองท่าที่มีธุรกิจมากที่สุดเป็นอันดับ 4 ของโลก จัดการขนส่งสินค้ากว่า 400 ล้านตันในทุกๆปีมีพื้นที่ของท่าสำคัญครอบคลุมกว่า 40 กิโลเมตรกำลังอยู่ในอันตรายที่ไม่สามารถขยายพื้นที่ท่าออกไปได้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าถ้าไม่มีแผ่นดินเหลืออีกแล้วก็จะเกิดปัญหาคำตอบก็คือสร้างท่าเทียบเรือบนแผ่นดินที่ยังไม่มีตัวตน แล้วเขา ทำได้ยังไง การขนส่งทางทะเลสากล เป็นเลือดหล่อเลี้ยงชีวิตของเศรษฐกิจโลกในปัจจุบันและท่าเรือเป็นหัวใจที่เต้นเพื่อจ่ายเลือดให้ไหลไปสู่ส่วนต่างๆเมื่อปีที่แล้วคนงานท่าเรือทั่วโลกกว่าล้านคนทำงานตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อขนสินค้าลงเรือและออกจากเรือราว 8 ล้านตันไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรตั้งแต่ลูกอะโวคาโดไปจนถึงซิปรูดเสื้อ เมืองรอตเตอร์ดัมในเนเธอร์แลนด์เป็นศูนย์กลางเมืองท่าของทวีปยุโรป เมืองนี้ตั้งอยู่ติดกับทะเลเหนือซึ่งเป็นน่านน้ำที่มีเรือเดินสมุทรผ่านไปมามากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกเพราะมีปากน้ำของแม่น้ำสำคัญสองสายที่ไหลเข้าไปในทวีปจึงทำให้เป็นเมืองท่าที่มีธุรกิจมากที่สุดในทวีปยุโรป และชาวดัชเองก็มุ่งมั่นจะคงความเป็นหนึ่งเอาไว้แต่ปัญหาก็คือท่าเรือของเมืองรอตเตอร์ดัม ยาวเหยียดออกไปจากศูนย์กลางเมืองจนถึงทะเลแล้วไม่มีแผ่นดินเหลืออีกแล้ว แต่ปัญหาน่ารำคาญใจนิดหน่อยที่ไม่มีแผ่นดินพอเพียงก็ไม่เคยทำให้ชาวดัชหยุดยั้งได้มาก่อนเลย แผ่นดินส่วนนี้ของทวีปยุโรปเรียกกันว่าภูมิประเทศแผ่นดินต่ำอย่างมีเหตุผลเพราะเกือบ1/4ของเนเธอร์แลนด์อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล ตั้งแต่ประวัติศาสตร์นานมาแล้วชาวดัชได้สู้รบกับทะเลมาโดยตลอด เป็นเวลากว่า 1,000 ปีมาแล้วที่พวกเขาสร้างเขื่อนที่เรียกกันว่าทำนบกั้นน้ำทะเลเอาไว้ ปีเตอร์คลิปมั่นใจว่าพวกเขาจะทำแบบเดียวกันได้ที่เมืองรอตเตอร์ดัม
เมื่อมาหลายร้อยปีก่อนแล้วก็สร้างแผ่นดินเพิ่มจากในท้องทะเล และกำลังสร้างทำนบกั้นน้ำสร้างแผ่นดินขึ้นมาใหม่ในทะเล ขุดลอกลำน้ำต่างๆให้ลึกยิ่งขึ้น นี่เป็นลักษณะธรรมชาติของเราเป็นสิ่งที่เราทำมาแล้ว และเป็นสิ่งที่จะทำตลอดไป
เพื่อสร้างแผ่นดินเพิ่มขึ้นกลุ่มพูม่าเพื่อการขุดลอกต้องขนทรายจากใต้ท้องทะเลเอามากองเอาไว้นอกชายฝั่งไม่ห่างจากที่ตั้งท่าเรือปัจจุบัน แต่ใต้ท้องทะเลนี้อยู่ลึกถึง 40 เมตรภายใต้ผิวน้ำอันหนาวเย็นของทะเลเหนือพวกเขาต้องใช้ทรายจำนวนมากทีเดียว วิธีแก้ปัญหาที่ต้องขุดเอาทรายจำนวนมากถึง 18,000 ตันก็คือใช้เครื่องขุดลอกที่ดูดทรายขึ้นมาตามท่อ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้สร้างแผ่นดินที่ใช้กระแสไฟฟ้าสูงถึง 19,500 กิโลวัตต์ถ้าคุณอยากสร้างเกาะของคุณสักเกาะหนึ่งคุณก็สามารถเช่าเจ้าเครื่องมือมหึมาเครื่องนี้ได้ในราคาเพียงวันละ 270,000 เหรียญดอลลาร์ เครื่องขุดลอกนี้ใช้คนคุมเครื่อง 32 คนทำงานตลอด 24 ชั่วโมงต่อวัน 7 วันต่อสัปดาห์ ด้วยกำลังวิ่งความเร็วสูงสุดที่ 16 น็อตเครื่องมือทรงพลังที่มีขนาดใหญ่ 150 เมตรนี้จะใช้เวลาน้อยกว่า 60 นาทีที่จะเดินทาง 10 กิโลเมตรไปยังบริเวณที่จะขุดลอก จุดสร้างธุรกิจของเครื่องชุดขุดลอกนี้ก็คือหัวลาก มันมีขนาดเท่ารถโฟล์กเต่าแต่ดูไม่มีเสน่ห์เท่า เจ้าหัวลากนี้ติดอยู่ที่ปลายของท่อดูดและจะถูกหย่อนลงไปในน้ำลึกได้ 90 เมตร เมื่อลงไปถึงก้นทะเลหัวลากจะถูกลากไปตามท้องทะเล มือตักที่ถูกลากตามหัวลาก จะตะกุยให้ดินใต้น้ำที่เกาะกันแน่นให้หลวมขึ้น ภายในตัวเรือเครื่องปั๊มกำลัง 5,000 กิโลวัตต์ จะติดเครื่องทำหน้าที่เป็นเครื่องดูดฝุ่นยักษ์แล้วเริ่มดูดทรายใต้ท้องทะเลขึ้นมา ด้วยอัตราดูดที่ 7 ตันครึ่งต่อวินาทีเนื้อทรายผสมกับน้ำทะเลจะไหลขึ้นมาตามท่อดูดแล้วตกมากองเอาไว้ในท้องเรือ ท้องเรือมีขนาดใหญ่จุได้ 27,500 ตัน แต่ถึงแม้จะรองรับได้มากขนาดนี้ยังต้องกลับมาดูดทรายเกือบ 2,000 เที่ยวเพื่อให้ได้แผ่นดินที่มีขนาดสูงกว่าระดับน้ำทะเลชาวดัชมีความสุขที่สามารถทำได้เร็วขึ้น1เท่าตัวด้วยการกำจัดน้ำทะเลที่ดูดขึ้นมาด้วยและพวกเขาก็มีประสบการณ์ในการกำจัดน้ำทะเลที่ไม่ต้องการซึ่งทำมาแล้วกว่า100 ปี สำหรับเรื่องนี้พวกเขาใช้กฎแรงโน้มถ่วงรับงานหนักนี้ ทรายหนักจะจมลงไปที่ก้นท้องเรือและน้ำทะเลจะเอ่อล้นออกไป ความจุสูงสุดที่ 27,500 ตันทรายจะไหลเข้ามาเต็มภายในเวลา1 ชั่วโมง แล้วก็ถึงเวลาที่กัปตันเวิร์สจะยกหัวลากกลับขึ้นมาแล้วมุ่งหน้าไปยังบริเวณที่จะเททรายออก ส่วนแรกของการขยายท่าเรือได้แก่บริเวณป้องกันน้ำทะเลมีความยาว 7 กิโลเมตรที่เรียกกันว่าเกาะกล้วย เมื่อถมทรายเสร็จเรียบร้อยเนินทรายที่เป็นแนวโค้งนี้จะป้องกันคลื่นไม่ให้พัดเข้ามาในบริเวณก่อสร้างท่าเรือ แต่คุณจะเททรายจำนวนเป็นพันตันออกมาให้กลายเป็นเกาะที่มีรูปร่างเป็นแนวโค้งรูปกล้วยที่สวยงามได้อย่างไรกัน สิ่งที่คุณต้องใช้ก็คือเครื่องดูดขนาดยักษ์ที่มีปุ่มถอยหลัง ใช่เลย ขี้โคลนที่ถูกสาดให้บินเป็นแนวโค้งไปในอากาศ เรียกกันในหมู่นักขุดลอกทรายว่าสายรุ้ง ด้วยกำลังของเครื่องขุดลอกทรายถึง6ตัวที่ทำงานเต็มเวลา ใช้เวลาถึง4 ปีกว่าที่งานก่อสร้างระยะแรกจะเสร็จสมบูรณ์มันไม่ค่อยเหมือนการย้ายภูเขานักแต่มันก็เป็นการสร้างแผ่นดินใหม่เลยทีเดียว มันเป็นสิ่งที่ใช้เสิร์ฟถ้าคุณต้องการสร้างความประทับใจ เครื่องดื่มพิเศษสุดสำหรับโอกาสพิเศษสุด แชมเปญเป็นเจ้าแห่งเหล้าไวน์ฟองฟู แต่การแปลงโฉมพวงองุ่นธรรมดาธรรมดามาเป็นเครื่องดื่มราคาขวดละ 1,000 ดอลลาร์ต้องอาศัยจมูกคุณภาพดีและเวทมนต์ในการบ่มไวน์ที่มีมานานนับร้อยปี แล้วเขาทำได้อย่างไร ชื่อที่เรียกว่าแชมเปญได้มาจากมณฑลในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศฝรั่งเศส ที่ผลิตเหล้าแชมเปญ เหล้าไวน์ขาวอาจจะมีฟองฟู่และมีรสชาติเหมือนกันแต่ถ้าไม่ได้มาจากโรงบ่มไวน์ภายในรัศมี 33,500 เฮกตาร์แล้ว มันก็ไม่ใช่เหล้าแชมเปญ เมื่อ 245 ล้านปีที่แล้วบริเวณนี้เป็นก้นบึ้งท้องทะเลยุคก่อนประวัติศาสตร์ปัจจุบันนี้ซากสัตว์ใต้น้ำยุคโบราณหลายล้านตัวเหล่านั้นได้กลายเป็นเถ้าดินที่สมบูรณ์แบบแก่การปลูกองุ่นเพราะสามารถเก็บน้ำไว้ที่ปริมาณที่เหมาะสมโดยไม่ทำให้องุ่นแห้งเฉา ลักษณะดินจะถูกจัดลำดับชั้นตามคุณภาพขององุ่นที่ปลูกได้ดินที่มีคุณภาพดีที่สุดจะถูกจัดชั้นเป็นแกรนครู เมื่อจะพูดถึงเหล้าแชมเปญที่ดีที่สุดสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ก็มีความสำคัญเหล้าแชมเปญจะถูกบ่มมาจากองุ่นหลัก3ชนิดคือพินอตนัวพินอตมานิเยและชาโดเน ซึ่ง2ชนิดเป็นองุ่นแดง และอีกชนิดเป็นองุ่นขาวแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่ชอบเหล้าแชมเปญสีชมพูแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเพราะภายใต้เปลือกสีคล้ำเข้มนั้นจะมีน้ำองุ่นสีขาวอยู่ เป็นเรื่องน่าเศร้าว่าทุกวันนี้องุ่นจะไม่ถูกคั้นน้ำออกมาด้วยฝ่าเท้าอันบอบบางว่องไวของแม่บ้านชาวฝรั่งเศสอีกแล้ว แต่จะถูกคั้นด้วยเครื่องคั้นน้ำอุตสาหกรรมที่มันวาวตัวนี้ เครื่องจะบีบองุ่นเบาๆอย่างรวดเร็วเพื่อไม่ให้คั้นเอาสีของเปลือกองุ่นออกมาด้วย นั่นเป็นวิธีจัดการกับเรื่องสีแต่การทำให้ได้รสชาติที่ดีเป็นเรื่องที่ท้าทายกว่ามากโรงบ่มเหล้าไวน์ไพเพอร์ไฮซิกอาจจะดูสะอาดหมดจดพร้อมไปด้วยถังบ่มสแตนเลสในวันนี้แต่กระบวนการบ่มเหล้าแชมเปญมีมายาวนานเกือบ300 ปี น้ำองุ่นต่างพันธุ์จากต่างหมู่บ้านจะรสชาติที่มีเอกลักษณ์ของตนเองและถูกนำไปใส่ไว้ในถังหมักเหล้าที่ทำจากเหล็กสแตนเลสแต่ละถังแยกกันเอาไว้ เขาจะเติมยีสต์ที่มีปฏิกิริยาช้ากับน้ำตาลในองุ่นลงไปเพื่อหมักให้กลายเป็นเหล้า แต่เหล้าแชมเปญชั้นดีไม่ได้มาจากองุ่นแค่กองเดียวเท่านั้น มันมาจากการผสมรสชาติขององุ่นที่ปลูกในบริเวณต่างกันที่บ่มให้มีรสของแชมเปญพื้นบ้านที่ไม่เหมือนใคร เป็นเวลากว่า 6 เดือนที่ถูกหมักอยู่ในถังบ่มจะมีแอลกอฮอล์ในเหล้าไวน์แต่รสชาติก็ยังจืดชืด จึงต้องใช้จมูกที่ไวสุดๆมาช่วยดมว่ารสชาติใดเหมาะจะผสมกับอะไรอเล็กซานดรา เรนดาวอธิบายว่า
ตลอด 6 เดือน พวกเขาจะชิมเหล้าไวน์แต่ละชนิด เขาจะต้องเลือกเหล้าองุ่นขึ้นมาจำนวนหนึ่ง ที่เมื่อนำมาผสมเข้าด้วยกันในอัตราต่างๆกัน จะต้องให้รสชาติที่เหมือนกับรสชาติที่ผู้บริโภคกำลังดื่มกันในวันนี้
คุณอาจจะไม่สามารถแยกเบียร์โบลิงเจอร์จากเบียร์บัดไวเซอร์แต่คนพวกนี้สามารถบอกได้ว่าพ่อของเขาใส่ถุงเท้าสีอะไร ช่างน่ายินดีซะจริง เมื่อจมูกเลือกกลิ่นได้แล้วเหล้าไวน์รสชาติต่างๆจะถูกนำมาผสมกันในปริมาณที่เหมาะสมและเหล้าค็อกเทลที่ถูกบรรจงผสมขึ้นมาก็ถูกเทลงไปในขวด5 ล้านใบ เติมยีสต์และน้ำตาลลงไปนิดหน่อยก่อนจะปิดปากขวดให้แน่น สำหรับตอนนี้นี่คือเหล้าไวน์ขาวเท่านั้นยังไม่มีฟองฟู่และเหล้าแชมเปญที่ไม่มีฟองก็เหมือนงานแต่งงานที่ไร้เจ้าสาวแต่เพราะได้ยีสต์และน้ำตาลกระบวนการหมักครั้งสองก็เริ่มขึ้นในขวดและเพราะขวดถูกปิดผนึกด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไม่สามารถเล็ดลอดออกไปได้จึงถูกจับไว้เป็นฟองเล็กๆและใช้เวลาประมาณ3 สัปดาห์ที่จะบ่มให้เกิดฟองและยีสต์ใช้น้ำตาลจนหมดแล้วยีสต์จะตายไปแต่งานของมันยังไม่เสร็จสิ้นมันจะถูกทิ้งให้อยู่ในขวดอีก2 ปีและตะกอนของมันจะให้รสชาติของเหล้าแชมเปญที่นุ่มละมุนซับซ้อนไม่เหมือนใคร ห้องแช่เหล้าไวน์ยาวถึง18 กิโลเมตรแห่งนี้ถูกตั้งอุณหภูมิไว้ที่12 องศาเซลเซียสตามกระบวนการหมักเมื่อตะกอนทำหน้าที่ครบถ้วนแล้วก็จะต้องหาวิธีปล่อยมันออกมาโดยไม่ให้เสียฟองฟู่ไป ทั้งหมดนี้ ขึ้นอยู่ที่การบิดข้อมือ ทุกวันจะมีทีมที่เรียกกันว่าผู้ปลดปล่อย The Riddler ออกทำหน้าที่ประหลาดเป็นประจำ พวกเขาจะหมุนขวด 30,000 ขวดอย่างนุ่มนวลราว1/8ซึ่งจะค่อยๆกลับขวดให้ทิ่มหัวลงทีละน้อย กระบวนการที่อุตสาหะนี้ค่อยๆทำให้ตะกอนร่วงลงมาที่บริเวณคอขวด หลังจาก3 สัปดาห์ที่ค่อยๆหมุนขวดลงอย่างช้าๆขวดแชมเปญจะถูกขนย้ายไปแบบหัวทิ่มลงเข้าไปยังกระบวนการยาวประมาณ1 กิโลเมตรโดยเริ่มจากการอาบน้ำเกลือที่มีอุณหภูมิ-27 องศาเซลเซียสปากขวดถูกจับจุ่มลงไปก่อน บริเวณคอขวดจะกลายเป็นน้ำแข็งจับตะกอนต่างๆเอาไว้ และเขาก็จะเปิดฝาจุกออก และความกดจากคาร์บอนไดออกไซด์ข้างใน จะผลักตะกอนที่แข็งตัวออกมา เหลือไว้เพียงเหล้าแชมเปญที่มีฟองสดใส แต่ฟองที่ถูกบ่มมาเป็นเวลาถึง2 ปีจะเล็ดลอดออกมาด้วย เขาจึงรีบปิดจุกด้วยไม้กอล์ฟ แล้วเอาเส้นลวดผูกปากขวดเอาไว้โดยเร็วเพื่อเก็บฟองเอาไว้ในขวด ในที่สุดหลังจากใช้เวลามากกว่า2 ปีเหล้าไวน์สุดพิเศษนี้ก็พร้อมจะนำไปเป็นสีสันในบ้านเหลือแต่เราจะหาโอกาสเหมาะๆที่จะเปิดจุกก๊อกออกก็เท่านั้นเอง